สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้ เราก็อยู่ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมแล้วก็คือวันฮาโลวีนนะทุกคนวันนี้มาเล่นเกม Sakura แล้วก็จะมาทำคอนเทนต์ล่าท้าผีกันนะที่มันเหมาะกับวันฮาโลวีนด้วยนะทุกคนอ่ะใครที่อยากจะไปดูแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแต่ก่อนอื่นที่เราจะบอกกันนะคือ ปีวันนี้ฮาโลวีนใช่ไหม ปีหน้า แบบนะ เดี๋ยววันพุธถึงอังคารหน้านะ เด็กที่จะมาเอิ่มถ่ายเร็วๆเลยแล้วก็มา มาอะไรนะมาใช้ชีวิตในห้องเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมงโอเคมา ก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละมา เราจะมา เอิ่มมาโฟกัสที่เรื่องการล่าท้าผีวันนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็คือการล่าท้าผีวันนี้จะเป็นในโรงเรียนเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ในโรงเรียนสิเป็นที่เอิ่ม ที่อะไรนะ ที่ร้านอาหารนะคะวากิวรีสอร์ทนะทุกคน ที่ร้านอาหารเนี้ยทุกคนมา โอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องเหมียวไปด้วยดีไหม อ่ะพาน้องเหมียวไปด้วยดีกว่าน้องเหมียวจะได้ไม่เหงาโอ้ยโทรศัพท์จะดับ ป้าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วไปกันดีกว่า เอิมนี่มันเป็นเวลาหกโมงห้าสิบหกแล้วใช่ไหมจะหนึ่งทุ่มแล้วเราจะปรับความน่ากลัวไว้ลายมาอีกแล้วตายแล้วอะไรเนี่ยมาเราจะปรับความน่ากลัวนะทุกคนมา ให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย ให้มันมืดๆเออ เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะทุกคน ป้าเดี๋ยวจะเร่งเวลาเป็น สักตอนสามทุ่มดีไหมเออ แบบนี้แหละเป็นเวลาที่ดี โอ้เปิดไฟด้วยเปิดไฟเปิดไฟ คือเราต้องผ่านอุโมงค์ไปก่อนผ่านภูเขาและอุโมงค์ไปก่อนคือแบบ น่ากลัวหรือเราจะว้าไปดี ว้าไปดีกว่าทุกคนคือตอนนี้รีกลัวแล้วแหละเออ เดี๋ยวมาซื้อของอะไรตรงนี้ก่อนดีไหม ได้ยินว่านางจะอยู่ตรงสะพาน สีแดงปะไม่ใช่สะพานแดงเอิม บางตรงนั่นแหละมาแวะซื้อของก่อน ไม่มีของเกี่ยวกับฮาโลวีนคือทุกคนเกม Sakura ไม่อัปเดตฮาโลวีนอะไรเลยบอกจบ คือ คือเอิมน้องเหมียวเป็นไรทำไมขาเป็นแบบนี้ลูก หนูกลัวโอเคไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมา คือบรรยากาศแบบนี้น่ากลัวมากเลยตอนมันก็คือเด็กคิดเร่งเวลาไปตอนห้าทุ่มเอ้า ผีหลอก เราไม่ได้ปล่อยน้องเหมียวนะผีหลอกแล้วทุกคน ปาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะว้าไปเลยทุกคนที่นี่นะที่เด็กคิดวงอยู่ที่นี่เลยนะไป เออ เออโลวีนไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนมา เอิม เราจะไปที่ร้านอาหารก่อนดีกว่าเราลอง ที่นี่ไม่มีอะไรนะน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวเชฟก็ทำอาหารตามปกติ คือเราไม่ได้ใส่รองเท้ามาเหมือนเดิมนะพูดพร่ำทำเพลงแล้วแหละ เจอจริงจะวิ่งหนีนะ คือ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะลง Roblox ตอนเย็นด้วยนะทุกคนเกี่ยวกับฮาโลวีนด้วยนะมา เอิมอันนี้กินอะไร คือน้อง คือน้องกินอะไรไม่รู้ทุกคนมา ขอบคุณนะคะพี่ล้านบาทจ้ะโอ้โหเงินเราไม่พอจ้ะมีสิบมีสี่เท่าไหร่เนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปกันต่อดีกว่า ทำไมคลิปนี้พูดพร่ำทำเพลงพูดเยอะจังทุกคนมา คือกลัวมากทุกคน คือเรากลัวมันก็มืดแบบนี้แล้วด้วยนะ ไม่อะไรทุกคนมาเราจะไปเพื่อทุกคนเลยนะมา ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ้า ตกใจจริงทุกคน เราเจอแล้ว แต่นางหน้าตาปกติทุกคนเอ้ยทุกคนแต่นางหน้าตาสีแดงตายแล้วอะไรเนี่ยน่ากลัว นางตามเรามาด้วยทุกคนดีดีกว่าดีดีกว่าไม่ใช่เวลามาพูดพร่ำทำเพลงแล้วหนีดีกว่าตายเอาใหญ่ดีอุปสรรคแล้วทุกคน โอเคนางอยู่ด้านล่างไปนะเราไม่มีเวลาที่เราจะโดนกินแล้วทุกคนมา เราหนีดีกว่า วายลงมาไม่ได้วายวายวายเออ วายวาย มามาดูนางชัดๆกันทุกคนมาเอิม คือแบบนางหน้าตาแบบ แบบ เอิม ตายแล้วทุกคนนางตามเรามาน้องเหมียวน้องแมวมาแล้วมาเหมียวมาแล้ว นี่ นางนางทำท่าแบบซอมบี้เลยทุกคนหนีดีกว่าทุกคนโอ้ตายแล้วการล่าท้าผีครั้งนี้ขอบอกเลยนะว่าน่ากลัวมากกว่าอะไรทุกคนมาคือครั้งนี้เนี่ยไม่ไม่ผ่านเฟลเลยนะทุกคนมาจะเที่ยงคืนแล้วทุกคนนี่ไงเที่ยงคืนแล้วน่ากลัวมาก อนุญาตปิดคลิปนี้ตอนนี้เลยดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องtheikkkidpartyด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าโอ้ยลายอะไรมาเนี่ย หนีดีกว่าทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมาพบกับล่าท้าผีกันใหม่นะใครที่ชื่นชอบล่าท้าผีในเกม Sakura School Simulator เนี่ยเขาบอกมาได้นะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยคือแบบ ต้องต้องหนีแหละทุกคนมาหนีขึ้นเขาไปเลยมา อะไรโอ้โหโตโอ้โหโอ้โหสเล บา เป อะไรเนี่ย